Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงตัว Blockchain Service Blockchain เทคโนโลยีบน Huawei Cloud บน Huawei นะครับ เรามีการ provide blockchain ในรูปแบบของ Platform as a Service นะครับ เพื่อให้แต่ละองค์กรเนี่ยสามารถมารับส่งและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังถึงคอนเซปต์โดยทั่วไปของ Blockchain ก่อนนะครับ Blockchain เนี่ยจะมีอยู่ สอง ประเภทก็คือ Public Blockchain กับ Private หรือ Consortium Blockchain Public Blockchain ก็คือ Blockchain ที่เราเปิดให้กับคนทั่วไปเนี่ยสามารถจะเข้ามา participate แล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันบน Blockchain ได้ ตัวอย่างของ Public Blockchain ก็อย่างเช่นการทำ Cryptocurrency หรือ Bitcoin ซึ่งเราเปิดให้ใครก็ได้สามารถจะมาสร้างกระเป๋าตังค์แล้วก็เข้ามาสร้างตัว Bitcoin มาซื้อ Bitcoin ได้นะครับรูปแบบที่สองนะครับซึ่งเป็นรูปแบบที่ใช้งานกันใน industry นะครับก็คือเรียกว่า private หรือว่า consortium blockchain นั่นก็คือในกรณีที่เราจะเปิดรับเฉพาะ entity ที่มีการตกลงกันไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะเข้ามาทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในบล็อกเชนนะครับซึ่ง Huawei Cloud นะครับเราได้ provide infrastructure ในรูปแบบของ Platform as a Service ที่เรียกว่า Blockchain Service นะครับในรูปแบบของ private หรือ Consortium Blockchain อย่างนี้เองนะครับซึ่ง Huawei เราได้ใช้งานมาตรฐานที่ชื่อว่า Hyperledger นะครับซึ่งเป็น Industry Standard ในการที่เราจะสร้าง Blockchain Network ขึ้นมานะครับในปัจจุบันนะครับตัว Hyperledger นะครับก็ใช้ในหลากหลาย Industry นะครับไม่ว่าจะเป็น Finance นะครับหรือว่ารูปแบบของ Government หรือว่า Marketing ต่างๆ หรือแบบของ Retail นะครับหรือการทำ Logistics เราก็สามารถจะประยุกต์ใช้ Blockchain อันนี้ได้ อย่างเช่นในทางขวามือที่เราเห็นตัวอย่างหน้าจอนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งของการใช้งาน Blockchain ในรูปแบบของโรงงานผลิตไวน์นะครับเป็นใน wine industry เราใช้ Blockchain เนี่ยเพื่อเก็บข้อมูลของไวน์ขวดนี้นะครับตั้งแต่จากโรงงานผลิตนะครับว่าผลิตมาจากไร่นี้นะครับไวน์ขวดนี้ได้ผลิตมาจากไร่นี้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ส่งมาทางท่าเรือไหน ส่งมาวันไหนนะครับมาจนถึงภัตตาคารเนี่ยไหนบ้างในวันที่เท่าไหร่จนกระทั่งวันที่เราเปิดขวดไวน์รับประทานที่ภัตตาคารเนี่ยเราก็จะรู้ที่มาที่ไปของไวน์ขวดนี้เลยนะครับว่าเป็นไวน์ที่ถูกผลิตในโรงงานนี้เป็นของจริงนะครับถูกผลิตจากโรงงานนี้จริงๆบ่มมาจริงๆ ship มาเมื่อไหร่ส่งมาวันไหนจนกระทั่งมาถึงมาเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารได้ นี่ก็เป็นรูปแบบของการใช้บล็อกเชนในการทำ food นะครับเพื่อดูว่าข้อมูลอันนี้นะครับไวน์ขวดนี้มาจากไร่นี้อย่างแท้จริงหรือเราอาจจะไปประยุกต์ในรูปแบบของแม้กระทั่งรูปแบบของผักออร์แกนิกก็ได้สมมุตินะครับว่าเราต้องการจะรู้ว่าผัก กำเนี้ยที่เราซื้อเนี่ยมาจากไร่ที่เป็นออร์แกนิกจริง ๆ มาจากหมู่บ้านนี้ที่เป็นออร์แกนิกจริงๆนะครับไม่ได้มีการใช้ยาฆ่าแมลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นบล็อกเชนเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ให้เรา trace ข้อมูลเนี่ยย้อนกลับไปถึงต้นทางของมันได้นะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับหัวเว่ยก็ได้ provide blockchain service ซึ่งเรามี throughput นะครับถึง ห้าหมื่น transaction per sec นะครับซึ่งมากกว่า สิบ เท่าถ้าเทียบกับ industry standard โดยทั่วไปนะครับและมี node รองรับ node ที่เข้ามา participate กันในบล็อกเชนเนี่ยกว่า หมื่น node นะครับซึ่งก็สูงกว่าถ้าเทียบกับ industry standard เนี่ยก็สูงกว่า ร้อย เท่าเลยนะครับคือโดยสรุปก็คือ blockchain แพลตฟอร์มของ Huawei เนี่ยสามารถจะรองรับ throughput ปริมาณมาก transaction per sec ที่สูงได้ แล้วก็รองรับนะครับ node หรือคนที่เข้ามา participate กันในบล็อกเชนเนี่ยปริมาณมากได้ หน้านี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของการใช้งานบล็อกเชนนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาทางธุรกิจ สไลด์ในหน้านี้จะแสดงเห็นถึง scenario ที่เป็นรูปแบบของการประกันนะครับเราใช้บล็อกเชนเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างบริษัทประกันสุขภาพกับโรงพยาบาลนะครับในอดีตเวลาที่เราจะไปที่โรงพยาบาลเราทำประกันสุขภาพไว้นะครับแล้วเราก็ไปที่โรงพยาบาลรับการรักษา แล้วเราต้องการจะเคลมเนี่ยอาจจะต้องมีการส่งข้อมูลที่เป็น paper หรือแม้กระทั่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ตามเนี่ยแต่เป็น manual process เนี่ยกว่าจะการเคลมจะเสร็จสิ้นเนี่ยอาจจะกินเวลาหลายวันนะครับแต่เมื่อมีการใช้งานบล็อกเชนเนี่ยทำให้เราสามารถจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับระหว่างบริษัทประกันและโรงพยาบาลได้อันรวดเร็วนะครับข้อมูลต่างๆตั้งแต่ผู้ป่วยเนี่ยนะครับเข้ามาที่รับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับจนกระทั่งรับการรักษาปุ๊บนะครับโรงพยาบาลส่งข้อมูลการเคลมเนี่ยไปให้กับบริษัทประกันสุขภาพนะครับจนบริษัทประกันสุขภาพ approve และการเคลมเสร็จสิ้นเนี่ยนะครับก็จะมีการส่งข้อมูลไประหว่าง entity นะครับทั้งโรงพยาบาลและและบริษัทประกันหลาย ๆ แผนกนะครับก็เข้ามา approve แล้วก็เข้ามาดูข้อมูลได้ว่าการเคลมอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากผู้ป่วยรายไหน ผู้ประกันตนรายไหน เข้ามารับการรักษาพยาบาลวันไหนนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเคลมเท่าไหร่จนกระทั่งถึงใบเคลมเมื่อรับการ approve นะครับซึ่งตรงนี้จะย่นระยะเวลามากเพราะข้อมูลทุกอย่างจะเก็บเป็นบล็อกเชนที่เป็น chain of block ข้อมูลตรงนี้ต่อเนื่องกันมา เราเห็น history ของข้อมูลอันนี้เนี่ยต้นจนจบนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะย่นระยะ process การเคลมเนี่ยจากหลักที่เป็น สิบ วันนะครับเข้าไปถึงระดับระดับที่เป็นชั่วโมงได้เลย คือน้อยกว่า หนึ่ง วันได้เลย ด้วยการ apply blockchain อันนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้งาน blockchain ที่เป็นรูปแบบของ enterprise to enterprise นะครับโดยสรุปก็คือว่าหัวเว่ยเนี่ยเราจะมีแพลตฟอร์มเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยเข้ามาพัฒนาหรือมาดีไซน์บล็อกเชนแล้วรันอยู่ใน Huawei Blockchain Service เราสามารถจะเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยไปใช้งานในการแก้ปัญหา ตอบโจทย์ทางธุรกิจ เวลาที่เราต้องการที่จะรับส่งข้อมูลกันระหว่างองค์กรนะครับแล้วการจะ track นะครับว่าข้อมูลต้นทางปลายทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะสามารถจะช่วยนะครับทำให้ business process เนี่ยย่นระยะเวลาลงได้ปริมาณมาก ขอบคุณครับ
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจาก Huawei Cloud เพิ่มเติมได้ง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอ หรือสามารถติดต่อได้ที่อีเมล cloudthailand at huawei dot com.